หลังจากปลูกทิ้งไว้พี่น้องเฮ้ยออกดอกแล้วจ้า แบบเหม็น นี่คือสวนที่ข่อยเซาไว้อุ้ยบักพริกข่อยเป็นหน่วยอุ้ยดีใจ เอ้าก็ใบหยิก ใบพริกใบหยิก ต้องไปหาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตด้วยนี่ ว่าพริกใบหยิกจะเอาอะไรแก้ ดอกอีหยังน้อนี่ ปลูกแล้วก็จำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย โหระพาเป็นดอกเลย อู้บักพริกข่อยเป็นหน่วยแล้วก็ดีใจ อุ้ยต้องถ่ายรูปไปให้พี่หนิงเบิ่ง พี่จ๋าพริกหนูเป็นดอกแล้ว ก็มีซีรีแท้คะนี่ ไอ้หยังก็แมงลักได้นี่พี่น้อง ก็มีซีรีแท้จะออกบ่น้อนี่ ต้องแบบ <laughs> บักเขือก็เป็นดอกแล้ว โอ้ยดีใจหลาย อุ้ยปีนี้สิได้เหียบพี่ดอกพี่น้องจ๋าสิได้สั่นอยู่ อย่างน้อนี่เนาะ เห็นแต่น้อยแผ่แหว่อยู่ในออกไม้นี่พี่น้องนี่คืออะไรเนี่ย ก็มีหนามบักเขือตัวนี้คือมีหนาม โดยรวมแล้ว happy อยู่ค่ะ happy อยู่ บักพริกก็แตกยอดดีดีดี ก็ปลูก ไอ้กระถางละต้นสองต้นไป ก็แตกยอดดีอยู่โอ้เร็วๆได้หล่ะเร็วๆ เร็วๆเฮ้ยเห็นป่ะนี่ เป็นดอกแล้ว เอาลงดินกับเอาลงกระถาง มาเบิ่งกันว่าอันใดสิเร็วกว่ากันนะพี่น้อง ข้อยสิมาพิสูจน์เบิ่งปีนี้ล่ะ ปีหน้าข้อยจะได้รู้ โอ้บักบวบพอแกง พอเก็บไปกินแล้วนี่พี่น้องบักบวบ สิเบิ่งแล้วสิอยากบ่ บ่แล้วก็ปิดซะเลย มันอยู่ได้แค่40 นาทีได้นี่ แม่ได้ไปรับลูกแล้ว มันคือเป็นหน่อยๆจังซี่ อันนี้แบบกินดอกพร้อมบ่นี่ มันคือหน่อยๆแต่พี่น้อง บักบวบฝรั่ง คอสเจ็ดเขาเอิ้นนะ โอ้แต่เอากรรไกรมาตัดเอาดีกว่า คือบักแตงจริงบ้านเฮาเลยพี่น้องโอ้ยอันนี้คือเน่าจังซี่ อุ้ยดีใจอยู่จ้า เห็นบ่นี่ล่ะ คือไอ้ ความสุขของคนมักปลูกพี่น้อง พอมันออกดอกเป็นหน่วยแล้วก็ดีใจเด้ ดอกไม้ก็มีให้ชมนะคะ เอามาหว่านไว้ บักถั่ว บักถั่วไอ้บักถั่วแหล่ บักมีข้างบักถั่วพุ่ม กินบ่หมดดอกเด้อนี่ ถ้ามันเป็นบ่นี่กินบ่ทันดอกพี่น้อง โอ้ยโดยรวมแล้วก็ถือว่าถืกฝนก็สดชื่นดีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยจัดการเอาขยะข้อยมาถิ้มก่อน บ่แม่นขยะดอกคอมพอสเขาเอิ้นคอมพอส ปุ๋ยหมักเศษฝุ่นเศษปุ๋ยที่ข้อยเอามาจากบ้านนะ ข้อยจะมาฝังนี่ล่ะฝังใส่ดินหรือว่าเอาใส่ไปใส่ถังนั่น ใส่ถังนี่พี่น้องหมัก เศษหญ้าเศษหยังที่เราเสียออกแล้วที่เรา ขุดออกเราก็ไปใส่นั่นไว้ ภาษาอีสานภาษาลาวเอิ้นว่าเสียหญ้านะคะไม่ใช่หญ้าเสียนะคะพี่น้อง เสียหญ้านะ นี่แก่นตะวัน แก่นตะวันหรือว่าบัวหิมะข่อยน้อนี่ ถั่วด้วงก็คืออยู่จ้ะแหล่ดีอยู่ พี่หนิงให้มา เพิ่นแล้วบอกว่าปลูกใส่กระถาง แตงกวาปลูกนี่ก็สิได้กินอยู่เดะนี่ เอาแล้วเด็ดเด็ดแบบนี้ก่อนเด็ดใบออกก่อน เพิ่นบอกว่าให้ เด็ดใบมันออกมันสิได้ บักแอปเปิลคือร่วงเนาะนี่ แอปเปิลร่วง ดกดกเลยเด้พี่น้องดกดกมากเลย มันคือบ่ขึ้นค้างอันนี้ค้างให้อยู่นี่เกาะขึ้นทำไมอีหล่า เกาะขึ้นเกาะขึ้นเลยจ้ะ หัวสวีทเด้นี่ มันฝรั่งก็ออกดอกแล้วพี่น้อง ว้าย สมางามแต่ นี่ เอ้ยสิเอาแนวไว้ สิเขียนไว้ว่าแนวแบบปุ่มๆ Red Currant โอ้ยนี่พอกินแล้วพี่น้องโอ้ยหล่นหล่นหล่นซิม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  แซ่บๆอยู่นี่ หวาน ส้มๆหวานๆอันนี้สุกแล้ว นี่ blackcurrant นี่ เป็นหยังเขาว่า black บ่ติมันก็มันดำ นี่สุกแล้วก็มีนี่ หอมฉิวๆเด้อนี่ ข้อยดังไฟมันลาม อันนี้ราสเบอร์รี่นะคะ บ่ได้ปลูกเด้มันลามมาจากสวนแม่ใหญ่อันนั้น ข้อยก็เลยจงไว้เลย อันนี้ เพิ่นบอกว่าถ้ามันออกดอกแล้วมันพอกู้พอขุดแล้วพี่น้องแปลว่ามันเป็นหน่วยแล้ว พ่อใหญ่นั่นบอกข้อยพ่อใหญ่เกมบอกข้อย บักพริกได้อันนี้คือรุ่นล่าสุดที่ได้มาจากพี่หนิง มื้อวันใดวะ วันอังคารที่แล้วตินี่วันอังคารที่แล้ว เป็นหน่วยคากระถางเลย โอ้ยแต่เวียเจ้าอีหล่า ไอ้ ออกก็แม่นข้อยก็ติดตัดผิดแหมพี่น้อง ข้อยตัดข้อยเด็ดยอดพะนะข้อยเด็ดครึ่งต้นเลย ข้อยเฮ็ดผิดคักมากมายคือกัน แต่ไปหาพี่หนิงพี่หนิงว่าเด็ดออกแต่ยอดมัน หยอดขึ้นมาเอง ขึ้นมาว่าให้แกงมันออกมานี่ แกงออกพี่น้อง เละอันนี้เละแหนงมันออกที่มันออกมานี่ เละออกเลยพี่น้องนี่ มันจะได้เป็นหน่วยเร็วๆนี่อากาศบ่ร้อนเดี๋ยวสิ เสียหญ้าข้างๆนี่ก่อนพี่น้องจักบาทจักคราว โดยรวมแล้ว ดีใจ โดยรวมแล้วดีใจจ้า บักบัวบักอื้อ บักเขือบักแตงบักถั่ว ออกดอกแล้วดีใจแล้วจ้า ไปเอาของลงมาจากรถพี่น้องพุ่น รถคู่ชีพข่อย สิได้ขายเงาะถิ่มได้ปีนี้เพราะว่าเงาะเฒ่าแล้ว ยังบ่ตัดสินใจใส่รถรุ่นใดดีเลยพี่น้องเอ้ย นกเขา มาหาเด็ดกินผักข่อยเด้อ จงไว้ให้กินนำแหน่ ฟ้าวติดเด้ออีหล่าเอ้ยมันสิบ่ทันเด้มันสิบ่ทันหนาว นี่สวนข่อยภูมิใจอยู่พี่น้องภูมิใจอยู่ มาเจาะหยังวะนั่นลงหรอ กินน้ำบ่ นกเขาบ่ย้านคนเนาะ นี่ตัวอ้วนๆ พีเจนพีเจนนี่ ไปพี่น้องไปเอาของลงรถเฮา มีเวลาแค่40อู้ผลแบล็คเบอร์รี่ก็ดอกบานเออเฮออยู่ ดอกขาวเออเฮออยู่บ่ได้ล่ะ ข่อยสิไป รับลูกบ่ทันรับลูกข่อย แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ ข่อยไปซื้อสตรอเบอรี่เป็นต้นอยู่ Garden Center ไอ้เที่ยแรก ไปอยู่ไส หมดจังเท่าจักปอนด์วะ มานี่อีกหมด อีกจังว่า16 10 32 32 3โอ้ เกือบพอ100ปอนด์ได้มื้อนี้ใส่เงินเห็นบ่นี่ เกี่ยวกับสวนทั้งนั้นเลย นี่ล่ะเพราะเขาจมเขาได้ล่ะพี่น้อง ใช้เงินเก่งหาบ่ได้ มื้อละจักบาทเดะนี่ รอแต่เงินเกษียณสิ้นเดือน เพนชั่นอย่างเดียวเด้อจ้า